อ่ะคู่กล้าดีกว่าวันนี้มาเป็นตัวแทนในการรับรางวัลให้ซีรีส์กี่หมื่นฟ้าเป็นยังไงบ้าง
บ
ก็ ดีใจที่ มองเห็นว่ากี่หมื่นฟ้าแบบเอ่อมีกระแสที่ น่าชื่นชมในระดับแบบเอเชียเลยเอเชียเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพวกเราก็มาเป็นตัวแทนของ นักแสดง ของกี่หมื่นฟ้าเนาะโทมัสก้องอูเซฟตีตีป๋อ ปอติตีเนาะทุกคนเลยก็ดีใจมากแล้วก็เป็นตัวแทนของทีมงานทุกฝ่ายด้วยที่มารับรางวัลนี้ ต้องขอบคุณ รางวัล Asia Top Award สองพันยี่สิบห้า มากเลยครับขอบคุณครับ
อ่า ให้ให้เป็นอ่าให้เซฟประกาศเป็นตัวแทนนักแสดงขอบคุณแฟนๆนิดนึงก็ได้ลูก
ครับผมก็อยากจะขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยนะครับพี่ๆทุกด้อมเลยไม่ว่าจะเป็นด้อมของโทมัสก้องครับแล้วก็น้องอูเซฟปอตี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 ปอน้องแพทจิแล้วก็พี่ๆคนอื่นที่อยู่ในซีรีส์กี่หมื่นฟ้าด้วยครับก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ support พวกเราทุกคนแล้วก็ทำให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยถูกผลักดันมาจนได้รับรางวัลเลยครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาอูอยากพูดอะไรไหมคะ
ฮะโอ้เหรอโอ้ก็อยากจะบอกว่า ก็ภูมิใจในตัวพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเออเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรอย่างงี้ของกี่หมื่นฟ้าโอ้ภูมิใจมากๆเลยที่แบบเฮ้ยวันนี้เราได้แบบมารับรางวัลด้วยอะไรอย่างงี้ดีใจมากครับ ก็ทุกๆคนก็จะพัฒนาทุกอย่างแบบตัวเองหรือว่าแบบในแต่ละ process อะไรเงี้ยเรื่อยแบบ ในอนาคตอะไรอย่างงี้ต่อไป
อืม
ใช่
ครับผม
ซึ่งรางวัลเราแบบกระแสแรงเนาะก็ต้อง
ครับ
ไม่ลืมขอบคุณแฟนคลับผู้ชมที่แบบว่าทำให้ซีรีส์ของเรามาถึงจุดนี้ได้
ใช่ครับ
ได้ครับ
เนาะเขาให้กำลังใจเราตั้งแต่
อ่า
วันแรกที่ถ่าย fitting เลย
วันแรก
แล้วก็
ใช่
ขยับมาเรื่อยๆทุกทุกอย่างเลย ก็ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณผู้ชมทุกคนมากเลยที่ทำให้ได้รางวัลนี้
ใช่ครับผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวขออัปเดตอาการน้องอูหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อืม
อ่าก็ตอนนี้ก็ ดีขึ้นแล้วครับแต่ว่ายังบวมอยู่ เฉยๆ ใช่ ก็ใกล้ๆหายแล้วครับ
แฟนๆแบบว่าเป็นห่วงกันมากเลยว่าแบบเออเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็แบบไปป่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเพราะว่าโหแบบช่วงนั้นกินน้ำน้อยด้วยอะไรเงี้ยฮะใช่แล้วก็แบบว่า ก็เลยแบบ เกิดอาการนี้ขึ้นมา ใช่ก็ เนี่ยครับทุกคนช่วงนี้กินน้ำเยอะนะครับ
<laughs>
<laughs>
อาเซฟเป็นไงดูแลพี่อู๋ยังไงบ้าง
ครับผมก็เอ่อจะบอกว่าก็ให้กำลังใจพี่อู๋ครับเพราะว่าเอาจริงๆเราก็อยู่ตั้งแต่ตอนที่พี่อู๋แบบเริ่มมีอาการแล้วเราก็แบบเออเป็นห่วงแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าเราอยู่แบบเราอยู่ต่างประเทศด้วยแล้วตัวเองก็แบบไม่รู้จะทำยังไงดีเออเราก็แบบ
อืม
ก็ได้แต่แบบเออให้กำลังใจแล้วก็แบบว่าพอพี่อู๋เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออทักไปคุยเป็นไงบ้างหายหรือยังอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเออไว้เดี๋ยวแบบ เราไปกินข้าวกันนะอะไรเงี้ยรอหายก่อนครับผม
ใช่เพราะว่าผมโดนหลอกไปซื้อไปเลี้ยงส้มตำน้อง
เออ เนี่ยช่วงนี้พี่อู๋พูดได้น้อยนะสบายหูหรือเปล่า
ใช่ครับ โห
<laughs>
จะบอกว่าเอาเอาจริงๆก็ผมผมชอบที่พี่อูพูดเยอะนะเพราะว่าแบบบางครั้งก็รู้สึกว่าช่วงเนี้ยดูเหงาๆไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ดูต้องดูครูก้านะตอนนี้เขายืนอยู่ตรงกลางนะ
เหมือนเป็นส่วนเกิน
อันนี้ถามครูว่าครูอยากเดินวอล์กออกก่อนไหมคะหรือว่า
นี่ก็คืออ่ะเราจะได้คุยใกล้ๆกันเนาะ
เออเอา
เอา
อ่ะฝากไว้ไง
อ่า
อัปเดตอัปเดตอาการกิน
อ่า
เอา
ส้มตำหรือว่าใดๆ
อ่า
ได้เลยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะยืนถามว่าข้าง
<laughs> เอาไม่
จะ
ฝั่งนั้น
ก็
เดินถามอยู่ฝั่งนี้
โอเค
เอา
เอาถาม
เจอใส่ไข่อยู่ฝั่งนี้
เออเป็นยังไงเป็นยังไงหมายถึงว่าเขาหลอกให้คุณไปเลี้ยงหรอหรือยังไง
<laughs>
ใช่เพราะว่าน้องอะทักมาตอนกลางคืนบอกว่ารีบหายแล้วก็รีบออกมาเลี้ยงส้มตำผมแต่ว่าผมอะอ่านเป็นแบบเดี๋ยวผมเลี้ยงส้มตำผมก็เลยพูดไปว่าเออพูดแล้วนะแล้วผมก็ค่อยมานั่งอ่านดีๆก็คืออ่านผิด
ได้แล้วก็
เอ้ยเลี้ยงได้อยู่แล้วใช่ไหมใช่ไหมเซฟคนเดียวเองเนาะ
เอา ใช่ไหม
เลี้ยงได้อยู่แล้วสบาย
โอ้ยมา
แล้วแล้วเหมือนมีเซฟถามอาการพี่อู๋ไปใช่ไหมแบบเออเป็นไงบ้างหมอบอกว่าไงบ้าง
ฮะอันนั้นอันนั้น
ที่ใช่ไหนลองเล่าซิว่าเป็นไงอ่ะ
ก็ <laughs> ไม่คือคือเขาอะถามคืออู๋บอกว่าเขาถามว่าอูเป็นอะไรอูก็บอกอูเป็นนักแสดง
เออ
เอออูก็บอก
<laughs>
อุ้ย
อูเป็นนักแสดง
ถ้าตอบว่าเป็นแฟนนี่จบเลยนะ
เขาบอกว่าเออเล่นเรื่องไหนอูก็แบบเออโปรโมทไปเลยนี่กี่หมื่นฟ้าอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
เขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเช้ามาเขาก็มาถามผมเลย
ถามผมก็คิดว่าถามว่าบอกว่าเป็นไงหมายถึงอาการในความคิดเซฟ
อ่าก็คือเขามาถามว่าปวดไหมก็คือแบบไม่เกี่ยวอะไรกับซีรีส์เลยก็
คือไม่คือ
ผมแบบ
คือผมก็คิดว่าแบบเออแบบหมอเขาคุณหมอเขาจะมาถามแบบเอออาการอะไรอย่างนี้สรุปคือไม่ได้ถามเกี่ยวกับอาการ
อืม
มีเซฟอะที่คิดว่าเขาอาจจะถามเกี่ยวกับอาการ
อืม
แล้วกลายเป็นว่าเขาถามถึงซีรีส์ผมก็คิดว่าหมอแบบเอ้ยเป็นไงปวดไหมหายปวดไหมอะไรอย่างนี้
อืม เอาเขาบอกเขาเป็นดาราเป็นไงนะ
เออ ไม่ผมบอกว่าผมเป็นนักแสดง
เออเป็นสังแสดง
ใช่
ใช่ค่ะ <laughs> อ่า
ประมาณนั้น
นี่ล่าล่าสุดนี้เดี๋ยววงเขามี fansign คุณได้ลงทรายหรือเปล่าคะเซฟ
โอ้ยผมไม่ได้ลงอ่ะ
ผมทรายให้เขาทุกวันอยู่แล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเอาดีๆอยู่ตอบดี
เอ้า
ๆเราป่วยเราเราต้องตอบดีๆนะเออยังไงมีมีมีแอบรุ้นมันมีแอบซื้อไหม
โอ้ยอ่ะถ้าพูดตรงๆก็ไม่มีแอบซื้อแต่มีบัตรพิเศษไหมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่คุณจะแต่คุณจะทรายให้กับคนเดียวเหรอวงเขามีตั้งหกคนเนาะ
สายให้กับคนเดียว
แต่แต่ว่าหมายถึงว่า
หมายถึงว่าเขาจะมาขอ fansign คุณคนเดียวไง
อ่า
อ่า
หรือว่าคุณจะให้เขาไป sign fansign กับคนอื่นได้ด้วย
ไม่ได้
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมถึงไม่ได้อะคะ
เออ
เออ เพราะว่าผมไม่ให้ไง
อ่า
เออ
เอ้าทำไมไม่ให้อ่ะ
ก็พี่ไม่ให้
อ้าวโอเค
เอาทำไมล่ะเราเพื่อนเราเราก็ต้องมีแบบ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ตามสิทธิ์มันต้องได้ครบทุกคนหรือเปล่าเราจะเซ็นคนเดียวหกครั้งเลยเหรอ
เออ
take time คนเดียวเลยเหรอ
อืม
ตรงตรง
เออไม่แบ่งใครเลยเหรอคะ
ไม่
โอ้โห
อื มเอา
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้
เอ้าทำไมน้องเซฟรับรับทรายแค่คนเดียวนะมันเราสิทธิ์เราต้องได้ครบนะคะเราจะไม่รับเหรอ
แต่ว่าลายเซ็นพี่แต่ละครั้งมันจะเปลี่ยนไปก็ได้ไง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าบางทีอาจจะแบบ
เซ็นครั้งที่หนึ่งหัวใจหนึ่งดวงครั้งที่สองหัวใจสองดวงอ่ะ
เออพี่อาจจะแบบ
ลายเซ็นเปลี่ยนนี่ใจเปลี่ยนไหมคะ
ว้าว
ฮะ ไม่เปลี่ยนสิจะเปลี่ยนได้
เฮ้ย
อ่ะ
ไง
อ่ะฮะ
ผมบอกว่าไม่เปลี่ยนก็พี่ก็บอกว่าเซ็นแต่ละ
พี่ก้าวก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องอู๋เลย
เอ้า
มา
แล้วตอน
น่ารักนะ
แล้วตอนนี้เราต้องเรียกว่าอะไรคะเราต้องเรียกว่าอู่เด็กหรืออู่เซฟคะ
เรียกว่าอูอู เรียกว่าเซฟ เด็กอูนี่
ฮึ
อ๋อเซฟเด็กอู
เซฟเด็กอู
โอเค
อะไรเนี่ย
อะไรตอนนี้ต้องเรียกแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้เราถามหรือยังว่าเขาเป็นเด็กเราหรือเปล่า
ไม่ผมก็ยังเป็นแบบเด็กไงเป็นน้องอยู่ไงก็เป็นได้เป็นแบบ
อืม
น้องอะไรอย่างงี้ใช่
เออ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ชอบในความเขินกันไปเขินกันมา
เออแล้วเดี๋ยวจะมีแบบมี stage ได้ขึ้นอีกจะไปเชียร์เขาไหม
อืม
อยากให้ไปไหม
อย่าแต่ว่า อ๋อแต่ว่าอูไม่ได้ไปกับพี่เพื่อนเพื่อนงานหนึ่ง
อ่าใช่
ใช่เพราะว่าติดภารกิจครับ
เออแล้วถ้างานอื่นจะให้เขาไปไหมเพราะว่าภารกิจเราก็คือไปกับเขาใช่ไหม
ครับ ใช่
โอเคแต่ถ้างานอื่นเราจะให้เขาไปกับเราไหม
ถ้าน้องเหนื่อยก็ไม่ต้องแต่ว่าถ้าไม่เหนื่อยก็ไป
ก็คือขมวบเป็น ต้องไปนะ
เออ
<laughs>
อ่าไหนอัปเดตหน่อยซิเป็นยังไงบ้างซีรีส์คืบหน้าถึงไหนแล้ว
อ่า
อ๋อเดี๋ยวอ่ะมันไม่ใช่เซฟแค่คนเดียวแล้วล่ะ
เอ้ยไม่ได้เราต้องสองเราสองคนตอบ
เอา
ยังไม่ถึงคิวเขาคิวเขาต้องวันบวงสรวง
อ๋อ ครับผมก็เอ่อ part ของซีรีส์ Fanboy ครับก็ตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบกำลังเวิร์กช็อปครับผมแล้วก็เอ่อมีแบบเรียกว่าอะไรก็มีเอ่อกำลังอยู่ในช่วงแบบพัฒนาบทครับกำลังแบบว่าปรับให้บทแบบกลมกล่อมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็
พัฒนาแค่บทเองเหรอคะ
ยังพัฒนาเรื่อยๆครับผม
พัฒนาแค่บทเองเหรอพี่สงสัย
พัฒนา
ไม่มีค่ะความสัมพันธ์ยังไม่มีการพัฒนากันเกิดขึ้น
หมายถึง ไม่ใช่หมายถึงว่าเวิร์กช็อปเพิ่มไงอย่า
ความสัมพันธ์ยังไม่มีการพัฒนากันเกิดขึ้นนะคะ
แทรกแซงเหรอคะพูดกับแทรกแซงเหรอคะ
ก็มันอยู่ในการพัฒนาบท
อันนี้พูดกับแทรกแซงเหรอคะ กำลังจะถามว่าเขาแบบหมายถึงว่าเขาเวิร์กช็อปเพิ่มไหม
ขา
อ๋
อะไรอย่างงี้
อ่า
คิดดีคิดไม่ดีเองเราอ่ะ
อ
ก็เวิร์กช็อปเพิ่ม แล้วก็พัฒนาการ skill การ acting ไปเรื่อยๆ
เออเป็นไงบ้างให้คะแนนเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ก็คิดว่ารีใหม่ทั้งหมดเนาะน่าจะประมาณอูจริงจังขึ้นมาเลย
อืม
น่าจะประมาณ
มันก็จริงจังอ่ะเข้าออกเข้าออกนะ
ตอนนี้มันเทียบไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบปรับจากสิ่งที่มีไปสู่ character ตัวละคร
อืม
อื่นเนาะส่วนถ้าแบบอุ้ยเราต้องรอ Fanboy ก่อนถูกไหมกว่าจะกว่าจะมาก็ต้องรออีกแป๊บหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคิดถึงอูเซฟวนดูกี่หมื่นฟ้าค่ะ
ใช่ครับผม
ไปดูเรียวเฮียได้
ยังคงน่ารักเหมือนเดิม
ใช
ใช
เอ่อแล้วเราจะได้แบบภายในปีนี้ไหมหมายถึงว่าเปิดกล้องภายในปีนี้
่
พยายามถึงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่คิดว่าน่าจะปีหน้านะคะ
แล้วเราต้องยังไงคุณกล้าจะขอกำลังใจจากแฟนคลับไหมคะไหนๆก็ได้เข้ามาละ
เอ่อ ได้โปรด
อย่ากดดัน
อุ้ย
ได้บทรออีกแป๊บหนึ่งจะพยายามแบบขมวดทำให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ตอนนี้เวิร์กช็อปทำบทเนาะพัฒนาไปแล้วแหละบทมันจะไม่มีประมาณแบบ draft เดียวหรอกนะมันก็จะขยับไปเรื่อยๆเพื่อแบบความกลมกล่อม
อ่า
ใดๆ
อ่าอูเซฟฝากแฟนๆหน่อยอดใจรอหน่อยจ้า
ครับผมก็ฝากอดใจรอ Mister Fanboy ด้วยนะครับก็ระหว่างนี้ถ้าคิดถึงกันก็สามารถกลับไปดูกี่หมื่นฟ้าได้แบบครบทุกตอนเลยตอนพิเศษก็มีให้รับชมเพิ่มอีกแล้วก็ยังมีแบบเอ่อ special clip ครับก็สามารถไปตามดูได้ครับใน ไอชี
ใช
อี ครับผม
่ อืม
พี่อูฝากเพลงไหมคะ
อ่าก็จริงๆแล้วกี่หมื่นฟ้ามีเจ็ดเพลงใช่ก็
ฝากวงค่ะฝากวงไง
อ๋อ โอเค ก็ฝากวงแข่ง เอ้ย
เฮ้ยชื่อเด็กนั่นคือชื่อเพลง
ลืม ฝากวงชื่อเด็กด้วยครับ ก็ตอนนี้เพิ่งปล่อยซิงเกิลแรกชื่อแข่งแข่งครับ
เออ เออ
ใช่ สามารถดูได้แล้วนะครับ ทาง เอ๊ะ ดูได้แบบ คือตอนนี้มันสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม
เออ
<coughs> ถ้าใครอยากดู เอ็ม วี ก็ ดี เอ็ม ดี Music เอ้ย
ใช่
ใช่
ถูกแล้ว
แป๊บนึงนะคะคืออาจจะแบบเอ่อมึนน้ำเกลือเล็กน้อยแต่ว่าเนี่ยดีขึ้นละ
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ใช่ บอกเลยว่า ทุกคนน่าจะชอบแน่นอน
อ่า
ต้องชอบแหละ
อ่า
อ่า
อ้าวอันนี้คือหมายถึงต้อง
ชอบชอบ
บังคับชอบ
บังคับอ๋อ
ย้ำอีกที
เขาถามเขาถามว่าชอบไหม
ต้องชอบสิครับหมายถึง
อ่า
เออ
เพลงใช่
ใช่ไหมล่ะ
เอา
เออก็บอกเขาไปวันนี้แฮชแท็กวันนี้
<laughs>
save เด็กอู๋ใช่ไหม
อ่าใช่
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เซฟเด็ก
อ๋อ
อู
ใช่เด็กเด็กใช
โอเค โอ่เคได้ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ